ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกายหลักรีบไปที่ตำแหน่งของมันเท่าทันทีครั้นแล้วเขาพบว่าเปลวเพลิงสีดำมีอำนาจพลังรุนแรงเป็นพิเศษจึงส่งเซียวเซียงหลินออกมาช่วยหาวิธียับยั้งเปลวเพลิงสีดำนั้น จิ้งจอกน้อยยู่ยู่ข้าต้องขอแรงพวกเจ้า เซียวเซียงหลินเรียกตัวจิ้งจอกน้อยและเป่ยยู่ยู่พวกเราต้องใช้ร่างเสมือนปลดปล่อยอำนาจพลังแรงกดดันเพื่อยับยั้งเปลวเพลิง เฉินเซี่ยงจิ้งจอกน้อยและเป่ยยู่ยู่พยักหน้าพร้อมเพรียงกันทั้งหมดปลดปล่อยร่างเสมือนแล้วจึงประตูอำนาจพลังแรงกดดันยับยั้งเปลวเพลิงสีดำทันที มันเท่าถูกเปลวเพลิงแผดเผาจนเหลือเพียงร่างกายส่วนบนเฉินเซี่ยงวิ่งเข้าไปตรวจสอบใกล้ๆก็พบเห็นกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์หลายเล่มเสียบแทงร่างของมันเท่า หากกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์จำนวนมากปรากฏขึ้นที่นี่ก็มีความเป็นได้ว่าตระกูลวิถีรังสรรค์อื่นๆได้เดินทางมาที่อาณาเขตปีศาจต้นกำเนิด ท่านมันเท่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่ดึงกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ออกจากหน้าอกของมันเท่าซึ่งทั้งหมดมี6เล่มเป็นกุญแจพฤกษากุญแจอสุนิบาตกุญแจวารีกุญแจพิภพกุญแจทองและกุญแจอัคคี กุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์ก็อยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงอุทานในใจด้วยความตกตะลึงเป็นเพราะผู้ถือครองกุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์ก็คือฉู่จินฟง เฉินเซี่ยงเร่งประตูพลังฟื้นฟูถ่ายเทสู่มารเท่าอย่างเต็มพิกัด ไม่มีประโยชน์ มารเท่ากล่าวด้วยน้ำเสียงอิดโรยข้าถูกแทงด้วยกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์จำนวนมาก ฉู่จินฟงลงมือกับท่านด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงถาม ไม่ใช่เขาเป็นผู้นำตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์ที่ใช้กุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์เล่นงานข้ามันเท่ากระอักเลือดออกมาเป็นเมือกสีดำพวกมันคิดว่าหลังจากมาถึงที่นี่กุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ก็ไม่ได้มีประโยชน์อีกต่อไปและเมื่อพวกมันได้พบข้าพวกมันก็ใช้กุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์เล่นงานข้าก่อนจะจัดตั้งข่ายพลังเพลิงทมิฬเพื่อทำลายกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์เหล่านี้ เฉินเซี่ยงมองไปยังกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ทั้ง6เล่มก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความเครียดแค้นว่าท่านมันเท่าข้าจะแก้แค้นให้แก่ท่านแม้พวกท่านเป็นตระกูลวิถีมารแต่พวกท่านล้วนเป็นคนดีเพราะอย่างน้อยพวกท่านไม่คิดจะปล้นชิงสูตรยาและมังกรปีศาจเพชฌฆาตไปจากข้า มันเท่าสยะยิ้มพร้อมกับยื่นส่งไม้สีดำให้เฉินเซี่ยงข้ายกไม้เท้ามังกรปีศาจนี้ให้แก่เจ้า ข้าไม่เสียใจที่ต้องตกตายเพราะข้าใช้ชีวิตมาเนิ่นนานแล้ว แต่หากเจ้าต้องการแก้แค้นก็จงแก้แค้นให้กับพวกเด็กๆในตระกูลของข้าเพราะพวกเขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตอย่างไรนัก ไม้เท้านี้คืออาวุธที่มีความพิเศษ อันที่จริงมันคือมังกรปีศาจเพชฌฆาตที่ข้าบ่มเพาะแต่ข้าปิดผนึกมันเอาไว้ ก่อนจะกลั่นสร้างเป็นอาวุธเทพหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเจ้า กล่าวจบมันเท่าจึงแตกสลายเป็นกลุ่มควันสีดำชั่วขณะนั้นไม้เท้าสีดำในมือของเฉินเซี่ยงก็ได้ปะทุจิตสังหารที่รุนแรงออกมา รับรองว่าข้าจะช่วยให้เจ้าได้แก้แค้น เฉินเซี่ยงกล่าวไปยังไม้เท้าในมือเขารับรู้ได้ว่ามังกรปีศาจเพชฌฆาตในไม้เท้ากำลังพิโรธเพราะเจ้านายของมันได้ตกตายไปแล้ว ถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้ไม้เท้านั้นสงบลงทันที ดูเหมือนมันเท่าจะฝึกให้มังกรปีศาจเพชฌฆาตเชื่อฟังเป็นอย่างดีแต่ถึงกระนั้นเขาก็เกรงว่าจะไม่สามารถควบคุมมันได้จึงผนึกมันไว้ในอาวุธเทพเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นฟงเคอเอ๋อออกมาจากพระราชวังหยกนางถอนหายใจแล้วจึงกล่าวว่าหากมันเท่าไม่ผนึกประทับมังกรปีศาจเพชฌฆาตก็สมควรช่วยเหลือสมาชิกในตระกูลเอาไว้ได้ ไม่ ต่อให้มันเท่าปลดปล่อยมังกรปีศาจเพชฌฆาตออกมาแต่ผลลัพธ์ย่อมไม่แตกต่างไปจากเดิมเสียงหญิงสาวลอยมาแต่ไกลก่อนที่เฉินเซี่ยงและพวกพ้องจะมองเห็นเจ้าแม่เต๋าจิงปรากฏตัวขึ้น พี่สาวหยุนเอ๋อ เฉินเซี่ยงร้องอุทาน หากมันเท่าปลดปล่อยมังกรปีศาจเพชฌฆาตออกมามังกรปีศาจเพชฌฆาตจะต้องบาดเจ็บหนักเพราะถูกกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์เล่นงานท้ายที่สุดก็จะถูกไอ้พวกบัดซบสยบลงมันเท่ารู้ดีถึงแง่มุมนี้จึงไม่ยอมปลดปล่อยมังกรปีศาจเพชฌฆาตออกมาจากผนึกประทับจิงหยุนเอ๋อกล่าว พี่สาวหยุนเอ๋อท่านไปที่ใดมาหรือ เซียวเซียงหลินกล่าวถาม ข้าตระเวนสำรวจดินแดนก่อนจะได้พบอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดในทิศทางด้านนั้นจิงหยุนเอ๋อกล่าวเมื่อข้าเข้าไปใกล้กับรอยต่อของดินแดนข้าก็พบเห็นไอ้พวกบัดซบเดินทางเข้ามาดูเหมือนพวกมันรับรู้การเปิดประตูมาที่อาณาเขตปีศาจต้นกำเนิดของพวกเราจึงพากันบุกมาที่นี่ ช่วงเวลานั้นพวกมันค้นพบข้าแต่ไม่มีใครออกไล่ล่าสมควรเป็นเพราะพวกมันคิดว่าความสามารถของข้าจะไม่มีประโยชน์ในดินแดนแห่งนี้นางกล่าวเสริม พี่สาวหยุนเอ๋อข้าจะไปแก้แค้นให้มันเท่า เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับจ้องมองไปยังกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ปัจจุบันเขาถือครองกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ทั้งหมด7เล่มขาดเพียงกุญแจต้นกำเนิดเทพวิถีรังสรรค์กับกุญแจต้นกำเนิดเหมันวิถีรังสรรค์และเป็นที่แน่นอนว่ากุญแจทั้งสองอยู่ในการครอบครองของเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ ข้าเชื่อว่ากุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์จะต้องมีความสามารถนอกเหนือจากนี้ ฉะนั้นเจ้าจะต้องเก็บรักษามันเอาไว้ ไอ้พวกบัดซบโง่เง่ากว่าที่คิดใครจะเชื่อว่าพวกมันจะโยนกุญแจทิ้งเสียอย่างนั้นว่าแล้วจิงหยุนเอ๋อก็หัวเราะเสียงดัง พวกมันอาจคิดว่ามันเท่าถือครองกุญแจต้นกำเนิดวิถีมารจึงไม่มีความลังเลที่จะทิ้งกุญแจไว้ที่นี่เพื่อไม่ให้เกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามข้ายังติดใจในประเด็นที่ว่าเหตุใดเจ้าสำนักฉู่จึงยกกุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์ให้พวกมัน เซียวเซียงหลินกล่าวว่าข้าคิดว่าปัจจุบันเจ้าสำนักฉู่ไม่มีทางเลือกมากนักหากพวกมันต้องการได้รับก็จำเป็นต้องมอบให้พวกมันมิฉะนั้นพวกมันจะร่วมกันกำจัดเขาทันที อย่างไรก็ตามพวกมันยังไม่รู้ว่าผู้ถือครองกุญแจต้นกำเนิดวิถีมารก็คือเจ้าและที่สำคัญเจ้าได้มาที่อาณาเขตปีศาจต้นกำเนิดจิงหยุนเอ๋อยิ้มร้ายๆเฉินเซี่ยงขบคิดก่อนจะตั้งข้อสันนิษฐานว่าหากเหล่าผู้นำตระกูลวิถีรังสรรค์มีความคิดจะทำลายกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ฉูจินฟงย่อมยินดียกกุญแจต้นกำเนิดอัคคีวิถีรังสรรค์ให้พวกมันทำลายเพราะฉูจินฟงรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมาที่นี่และเป็นผู้ถือครองกุญแจวิถีมาร ฉะนั้นการทำลายกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์อื่นๆจะกลายเป็นข้อได้เปรียบของเฉินเซี่ยง พี่สาวหยุนเอ๋อท่านจะไปที่อาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดด้วยกันหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม ขอผ่าน ข้าอยู่ที่นี่จะดีกว่าแม้ไอ้พวกบัดซบจะไม่ตามล่าข้าแต่หากข้าไปที่นั่นย่อมต้องถูกพวกมันจับตาจิงหยุนเอ๋อกล่าวข้าต้องการบ่มเพาะพลังอยู่ที่นี่เพื่อดูว่าจะสามารถบ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตได้หรือไม่ ไม่ใช่ความคิดที่ดีการบ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าว สุ่มเสี่ยง เจ้าเองก็บ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตมันเท่าก็เช่นกันจิงหยุนเอ๋อกล่าวหากพวกเจ้าบ่มเพาะได้โดยไม่มีปัญหาข้าเองก็สมควรเป็นเช่นเดียวกันข้าถือเป็นบรรพบุรุษของไอ้พวกบัดซบ ฉะนั้นข้าจะไม่ยอมให้พวกมันกดขี่ไปตลอดข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่าพวกมันให้จงได้ จิงหยุนเอ๋อใช้มือหยิกแก้มของเฉินเซี่ยงนางหัวเราะขึ้นว่าเจ้าอันธพาลน้อยหากไม่สามารถแก้แค้นพวกมันได้ก็อย่าเพิ่งถอดใจเพราะแม่จะช่วยเหลือเจ้าอีกแรงฮ่าฮ่า พี่สาวหยุนเอ๋อท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลหรือไม่ คำถามของเซียวเซียงหลินทำให้เสียงหัวเราะของจิงหยุนเอ๋อหยุดชะงักในบัดดล เจ้ารับรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร จิงหยุนเอ๋อกล่าวถามทันที เซียวเซียงหลินบอกเล่าเรื่องการติดต่อกับเซียนเซียนอย่างรวบรัดระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าใบหน้าของจิงหยุนเอ๋อบึ้งตึงไปทุกขณะ ไอ้พวกสารเลวจิงหยุนเอ๋อศพถลันวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลเป็นถิ่นกำเนิดของข้าเดิมทีฝูงสุนัขเฒ่าล่อลวงให้ข้ามาที่วัฏจักรหมื่นเต๋าเพราะพวกมันกังวลว่าวัฏจักรหมื่นเต๋าที่ไม่การหมุนเวียนพลังงานจะต้องล่มสลายลง ท้ายที่สุดพวกมันก็ทอดทิ้งข้าไว้ในดินแดนวิถีรังสรรค์และกลับไปที่วัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลอย่างสบายใจเฉิบหึ่มมมเจ้าอันธพาลน้อยหากจะไปที่นั่นเจ้าต้องพาข้าไปด้วยไม่เช่นนั้นแม่จะนับเจ้าเป็นศัตรู จิงหยุนเอ๋อกล่าวอย่างเดือดดาล พี่สาวหยุนเอ๋อใจเย็นใจเย็นก่อนเซียวเซียงหลินยิ้มอย่างอ่อนโยนรับรองว่าพวกเราจะไม่ทอดทิ้งท่านเหมือนกับพวกนั้น เมื่อรู้ว่าจิงหยุนเอ๋อมาจากวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลเซียวเซียงหลินก็รู้สึกยินดีไม่น้อยเพราะนางคิดว่าจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมจากปากคำของจิงหยุนเอ๋อ พี่สาวหยุนเอ๋อท่านมีมนตราพลังมิติและกาลเวลาของวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลหรือไม่ มนตราที่ข้าได้รับมาเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเซียวเซียงหลินกล่าว แน่นอน ว่าแล้วจิงหยุนเอ๋อก็ถ่ายทอดมนตราแห่งวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลให้แก่เซียวเซียงหลินเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นจิงหยุนเอ๋อก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางไปยังอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิด เป็นอันเรียบร้อยพบกันครั้งหน้ารับรองว่าพวกเจ้าจะต้องตกตะลึงในความแข็งแกร่งของข้าจิงหยุนเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มพร้อมกับหยิกดึงแก้มฟงเคอเอ๋ออย่างเอ็นดู เฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะกล่าวอำลากับจิงหยุนเอ๋อจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงเริ่มออกเดินทางไปยังอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิด โชคดีที่ได้รับมนตรามาจากพี่สาวหยุนเอ๋อสิ่งนี้จะช่วยให้ข้ากลั่นสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายที่มั่นคงได้เซียวเซียงหลินกล่าวขึ้นแน่ล่ะว่าการเรียนรู้มนตราแห่งวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นสำหรับนางเพราะต้องไม่ลืมว่านางมีพรสวรรค์ในแง่มุมนี้ เฉินเซี่ยงออกเดินทางเป็นเวลากว่า10 วันในที่สุดเขาก็มาถึงตำแหน่งช่องทางที่จิงหยุนเอ๋อได้ค้นพบ รอยต่อของดินแดนมีเส้นแบ่งจากความขัดแย้งของกฎพลังมิติเวลาแต่ที่นี่มีประตูแสงสีขาวปรากฏเป็นช่องทางตราบใดที่ก้าวเข้าไปในช่องทางนั้นก็จะผ่านไปถึงอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดทันที มีช่องทางระหว่างอาณาเขตปีศาจต้นกำเนิดและอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดอยู่จริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับก้าวเข้าไปในประตูแสง ทันใดนั้นเขาก็พบสัมผัสถึงบรรยากาศร่มรื่นแตกต่างกับอาณาเขตปีศาจต้นกำเนิดอย่างเห็นได้ชัด เจ้าอันธพาลน้อยทางที่ดีเจ้าสมควรปิดผนึกกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์และอาวุธมังกรปีศาจเอาไว้เซียวเซียงหลินกล่าวไม่แน่ว่าพวกมันอาจมีวิธีการสื่อสัมผัสถึงสิ่งเหล่านี้ได้ หากอยู่ห่างไกลกับฝ่ายตรงข้ามเฉินเซี่ยงก็เชื่อว่าจะไม่มีผู้ใดพบสัมผัสถึงสิ่งเหล่านี้แต่ปัจจุบันเขาจะต้องค้นหาเหล่าผู้นำตระกูลวิถีรังสรรค์ซึ่งพวกมันอาจมีสัมผัสเชื่อมโยงกับกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ก็เป็นได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นเขาก็บอกให้ฟงเคอเอ๋อผนึกกุญแจวิถีรังสรรค์และอาวุธมังกรปีศาจรวมไว้กับมังกรเพลิงสีชาติ เมื่อมองดูอาวุธมังกรปีศาจเฉินเซี่ยงก็นึกอาวรณ์ในการตกตายของมันเท่า จะว่าไปแล้วการตกตายของมันเท่าก็คล้ายคลึงกับการตายของบรรพกาลวิถีมารในอดีต เฉินเซี่ยงกล่าวข้าไม่รู้ว่าบรรพกาลวิถีมารเป็นคนเช่นไรแต่สำหรับมันเท่าเขาเป็นคนที่ข้ารู้สึกเลื่อมใส ข้าเองก็รู้สึกเหมือนกับเจ้า ตระกูลวิถีรังสรรค์อื่นชั่วร้ายกว่าตระกูลวิถีมารอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ชินชวงกล่าว ช่างน่าแปลกทั้งที่ตระกูลวิถีมารเป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้ายแต่มันเท่าเป็นบุคคลที่อ่อนโยนและมีเมตตาเห็นได้จากวาระสุดท้ายของเขารู้ทั้งรู้ว่าตนเองไม่มีทางรอดแล้วแต่เขาไม่คิดจะปริปากเรื่องกุญแจวิถีมารและตัวเจ้าหนำซ้ำยังมอบอาวุธมังกรปีศาจให้แก่เจ้าเป่ยยุยุกล่าว เชื่อว่าการตายของบรรพกาลวิถีมารจะต้องมีตื้นลึกหนาบางกว่าที่พวกเราได้รู้มาเฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับคนที่รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีจะไม่พูดออกมาอย่างแน่นอน ชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงนึกไปถึงเจ้านายพฤกษาและท่านลุงชื่อจึงฉุกคิดได้ว่าการระเบิดของเกาะเทพเจ็ดภูผาทำให้ท่านลุงชื่อไปปรากฏตัวที่แม่น้ำวิญญาณชั้นที่หนึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าปัจจุบันท่านลุงชื่ออยู่ในวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลและอาจได้พบกับเทพเจ้าวิถีรังสรรค์แล้ว ที่ตำแหน่งของประตูแสงมีกลิ่นอายพลังของกลุ่มผู้นำตระกูลวิถีรังสรรค์ตกค้างอยู่สิ่งนี้เป็นเบาะแสให้เฉินเซี่ยงค้นหาที่ตั้งของพวกมันได้ เฉินเซี่ยงปลดปล่อยกายเรนลับทะยานขึ้นเหนือท้องฟ้าโดยพยายามมองหาเมืองใหญ่ในอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิด เนื่องด้วยตระกูลอสุนีบาตวิถีรังสรรค์ย้ายมาที่อาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดเป็นเวลานานแล้วก็สมควรก่อตั้งเมืองใหญ่ขึ้นมาอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงออกเดินทางไปตามกลิ่นอายพลังที่ตกค้างผ่านไปหลายวันเขาก็ได้มองเห็นเมืองใหญ่ตั้งอยู่ใกล้กับผืนทะเล เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเร่งควบคุมกายาเร้นลับรุดไปตรวจสอบที่เมืองใหญ่ทันที ดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่เข้าสู่อาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดจะมีการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนเฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นหากเป็นไปตามข้อสันนิษฐานนี้เขาจะไม่สามารถเข้าสู่เมืองทางประตูหน้าได้อย่างแน่นอน เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็พยายามตรวจสอบไปรอบๆเมืองครั้นจึงยืนยันได้ว่าข่ายพลังป้องกันเมืองมีความกล้าแกร่ง เขาคิดว่าการทะลวงฝ่าข่ายพลังเข้าไปจะก่อให้เกิดเสียงดังและทำให้ถูกค้นพบในทันที เฉินเซี่ยงพยายามครุ่นคิดถึงวิธีการลักลอบเข้าสู่เมืองแต่แล้วจู่ๆเขาก็พบเห็นแสงเรืองปรากฏขึ้นในอุปกรณ์จัดเก็บเมื่อตรวจสอบดูจึงพบว่ามันเป็นก้อนหินของเซี่ยฉางตง ฉางตงอยู่ในเมืองนี้ หรือว่าที่นี่จะเป็นเมืองของตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเร่งกระตุ้นก้อนหินส่งสัญญาณเรียกเซี่ยฉางตงทันที ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามเซี่ยฉางตงก็ออกมาพบเขา ทักทายเจ้านาย เซี่ยฉางตงไม่ได้ตกตะลึงแม้แต่น้อยเพราะเขาเป็นคนแนะนำให้เฉินเซี่ยงไปพบกับตระกูลวิถีมาร ฉางตงเมืองนี้เป็นของตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์อย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ที่นี่เป็นเมืองของตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์เซี่ยฉางตงกล่าวข้าถูกมอบหมายให้มาที่นี่ จริงสิสำนักโอสถไทหยวนอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาต้องการพูดคุยกับฉู่จินฟง สำนักโอสถไทหยวนไม่มีการก่อตั้งเป็นเพราะขุมกำลังใหญ่และตระกูลวิถีรังสรรค์ไม่อนุญาตส่วนปรมาจารย์วิถีปรุงยาในสำนักจะต้องกระจายตัวไปสังกัดอยู่กับขุมกำลังต่างๆเซี่ยฉางตงกล่าวปัจจุบันเจ้าสำนักฉู่หายตัวตายข้ารู้แค่ว่าล่าสุดเขามีการแลกเปลี่ยนกับผู้นำตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์ เป็นการแลกเปลี่ยนกุญแจอัคคีวิถีรังสรรค์ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามแล้วเขาแลกเปลี่ยนกับสิ่งใด ใช่ เขาแลกเปลี่ยนกับผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จำนวนมหาศาลเซี่ยฉางตงกล่าวอันที่จริงอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดมีสายแร่อยู่เช่นกันขุมกำลังใดได้ค้นพบจะเป็นผู้ถือสิทธิ์ครอบครองสายแร่นั้นแต่แน่นอนว่า7ขุมกำลังใหญ่และตระกูลวิถีรังสรรค์มักค้นพบได้ก่อนใคร ฉางตงผู้นำตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์อยู่ที่นี่หรือไม่ เฉินเซี่ยงมองไปยังเมืองในระยะห่าง ไม่ฝ่ายผู้นำพักอาศัยในสถานที่อื่น แม้เซี่ยฉางตงไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงถามถึงผู้นำตระกูลพฤกษาเพื่ออะไรแต่เขาได้บอกถึงสถานที่ของตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งสถานที่ของตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ซึ่งพวกมันพักอาศัยในขุนเขาที่ห่างไกลออกไป เมื่อไม่มีกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์ก็ทำให้ตระกูลเทพวิถีรังสรรค์ตระกูลอัคคีวิถีรังสรรค์และตระกูลอสุนีบัตวิถีรังสรรค์เป็นขุมกำลังที่มีอิทธิพลมากกว่าใคร ดังนั้นเฉินเซี่ยงจะยังไม่ไปที่ตระกูลเหล่านั้นโดยเลือกไปที่ตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์เป็นลำดับแรก ปัจจุบันพวกมันไม่ได้มีกุญแจต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์แต่ข้าถือครองเอาไว้ถึง7เล่ม เฉินเซี่ยงกล่าวเขาคิดว่าหากใช้กุญแจทั้ง7เล่มเสียบแทงผู้นำตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์มันก็สมควรตกตายเช่นเดียวกับมันเท่า ตระกูลพฤกษาวิถีรังสรรค์เลือกที่ตั้งห่างไกลจากเมืองใหญ่สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกยินดีไม่น้อยเพราะหากมีการเผชิญหน้าขึ้นมาย่อมไม่ทำให้ขุมกำลังอื่นรับรู้ได้เร็วนัก สภาพแวดล้อมในอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดมีความอุดมสมบูรณ์สมควรมีอสูรร้ายถือกำเนิดขึ้นมาเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาคิดว่าระหว่างที่เดินทางไปยังตระกูลพฤกษาวิธีรังสรรค์ก็อาจได้พบเห็นอสูรร้ายบางชนิด การไม่ได้พบกับฉู่จินฟงทำให้เขารู้สึกผิดหวังไม่น้อยเพราะฉู่จินฟงสามารถช่วยเหลือเขาในหลายด้านโดยเฉพาะแง่มุมของสูตรยาและสมุนไพร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ